ความยากก็คือเราเจออุปสรรคปัญหาในแต่ละเรื่องที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ทุกวันก็มีปัญหามีเรื่องให้เราต้องแก้ ต้องทำต้องแก้ไขต้องปรับปรุงให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้น อย่างเช่นการทำร้านอาหารเนี่ยครับลูกค้าบอกว่าเอ้ยอันนี้อร่อยบ้างอันนี้ไม่อร่อยอันนี้ดีไม่ดีอะไรยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เราแต่ละวันเราก็ต้องมาสรุปแล้วก็ เลคเชอร์ให้กับพนักงานเราฟังแล้วก็นำไปแก้ไขนำไปปรับปรุง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับโบนะคะ เป็นบล็อกเที่ยวธุรกิจกับโบค่ะ วันนี้เนี่ยโบอยู่ที่กระบี่ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะโบจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกระบี่ในมุมธุรกิจ รับรองว่าแตกต่างไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน แล้วก็ได้สาระไอเดียแรงบันดาลใจแน่นอน วันนี้จะไปไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ และนี่เราก็อยู่ที่ Green View Village Resort นะคะทุกคนที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะพาทุกคนไปชมห้องพักนะคะ แล้วก็บรรยากาศของที่นี่ไปดูกันค่ะ เข้ามาถึงนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบต้นไม้เขียวๆเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็มีเสียงธรรมชาตินะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโซนคล้ายๆแบบว่าเรือนไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำพุด้วย แต่ให้ความรู้สึกแบบร่มเย็นมาก แล้วนี่นะคะก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่ค่ะ จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็นวิวของเทือกเขาด้วยค่ะ จริงๆที่นี่เนี่ยยังมีอีกสระหนึ่งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวโบจะพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ ไปกัน นี่นะคะก็จะเป็นโซนห้องพักอีกประเภทหนึ่งนะคะ ค่อนข้างให้ความรู้สึกแบบส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสระว่ายน้ำเนี่ยจะค่อนข้างปิดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ความรู้สึกก็จะแตกต่างไปค่ะ แล้วโบก็จะพาทุกคนไปดูห้องพักของที่นี่นะคะ ใหญ่มาก อันนี้เป็นห้อง connecting room นะคะ เดี๋ยวจะแตะคีย์การ์ดเข้าไปกัน ห้องก็จะกว้างมากๆนะคะ ทุกคนมี facility พร้อมมากๆด้วยค่ะ ภายในตัวห้องเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะสามารถที่จะแช่ตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เขาก็มีสบู่แชมพูแล้วก็พวกหมวกคลุมผมให้ด้วยค่ะทุกคน มีราวตากผ้าแล้วก็ไดร์เป่าผมด้วยนะ และตอนนี้นะคะโบอยู่ที่KABI Festival ค่ะ คาเฟ่และร้านอาหารใจกลางตัวเมืองกระบี่นะคะ วันนี้เนี่ยโบจะพาทุกคนเนี่ยมาชิมอาหารที่นี่นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังจะได้พบกับที่มาของร้านนะคะ คุยกับเจ้าของค่ะว่าเฮ้ยร้านนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นจากอะไร ไปดูกันค่ะว่ามีเรื่องราวยังไงบ้าง ไปฟังกัน ตอนแล้วนะ และตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบสั่งใบเหลียงผัดไข่ค่ะ แล้วก็แกงส้มปลากระพงนะคะ แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ต่อมาเนี่ยก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ เน้นๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวผัดปูค่ะ อาหารน่าทานมากทุกคน รวมถึงบรรยากาศเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้โบก็อยู่กับคุณซีนะคะ เจ้าของร้านอาหารKABI Festival ค่ะ ขอต้อนรับคุณซีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เย
สวัสดีค่ะ
้ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวให้คุณซินแนะนำตัวนิดนึงว่า
ใช่
ชื่ออะไรเป็นทำมายังไงอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ก็ก่อนอื่นต้องขอยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกระบี่นะครับผม วันนี้ก็ผมนะครับคุณเซียธีรโชติภูมิภมรนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทกระบี่เฟสติวัลกรุ๊ปนะครับจำกัด หรือว่าร้านอาหารกระบี่เฟสติวัลครับผม
โอ้โอเคครับ
ร้านนี้นี่มีจุดเริ่มต้นยังไงอะคะกระบี่เฟสติวัล
ร้านกระบี่เฟสติวัลนี้เกิดจาก การ รวมตัวกันของเพื่อนๆนักธุรกิจในจังหวัดกระบี่นะครับหลายๆคนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับเพื่อเปิดเป็นร้านสำหรับเป็นที่ hang out เป็น chill relax สำหรับคนในจังหวัดกระบี่รวมไปถึงเป็นร้านที่รองรับไว้สำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม
อืม
ทัวร์กรุ๊ปทัวร์ต่างๆเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ร้านค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย นะครับผม
อืมเห็นด้วยเห็นด้วย
อืมใช่ด้วย
ร้านก็จะมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งกาแฟมีทั้งขนมมีทั้งเบเกอรี่รองรับนะครับแล้วก็จะมีเป็นดนตรีสดนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์
โอ
นะครับ
้
ใช่ครับ
ร้านนี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
ร้านเปิดมาประมาณ10 เดือนครับผม10 เดือน
อู้
โอ้ก็ยังใหม่
ร้านถือว่า
แป๊บเดียว
มากอยู่นะ
ยังเปิดใหม่
เลยเนาะ
แป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ
เออ
ใช่ใช่ก็ หลังจากโควิดรอบที่สองนะครับก็เริ่มเปิดใช่ใช่ครับ
อ๋อ อืม
แสดงว่าก็คือร้านนี้ก็คือผ่านช่วงโควิดมาก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยบอกว่าเอออันนี้เป็นเลิกษ์ที่เหมาะสมที่เราเฮ้ยมาเปิดร้าน
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ต้องถามว่าการตกแต่งทำไม ถึงแบบใช้เป็นธีมแบบ
Festival เป็นแบบว่าเหมือนซูเหมือนสัตว์อะไร
ใช่มีรูปยีราฟเสือ
ครับ
เลยใช่
ก็เป็นสไตล์การออกแบบของสถาปนิกนะครับสถาปนิกก็เป็นคนพื้นเพคนจังหวัดกระบี่ที่เขาต้องการตกแต่งให้ร้านที่มันมีจุดดึงดูดสไตล์ Loft Safari
ล็อบ
อ๋อ
นะครับ
ซาฟารี
ล็อกซาฟารี
ใช่ใช่ก็คือเขาก็จะเอาสัตว์ต่างๆมาอยู่ในห้อง VIP room รวมถึงด้านนอกแล้วก็ตกแต่งให้มีเป็นกิมมิค
อื
เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับให้ลูกค้าสามารถเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็มีส่วนร่วมกับร้านได้ครับผม
ม
ใช่ก็เป็นจุด ที่พอลูกค้าถ่ายรูปก็จะจำได้ว่าอยู่ที่ร้านไหนนะครับก็คือที่ KABI Festival นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ก็น่าสนใจนะเหมือนแบบพยายามให้มันเป็นจุดเช็คอินให้ลูกค้าเข้ามาถ่ายเยอะๆหลังจาก
ใช่
ใช่ครับ
นั้นมันก็เป็นกระแสปากต่อปาก
ใช่ใช่
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ให้ธุรกิจมันก็ไหลไปเรื่อย
ใช่
อืม
ๆน่าสนใจ
แล้วในส่วนของแบบ จุดเด่นของร้านละกันนอกจากเรื่องของธีมอะค่ะอาหารส่วนใหญ่ที่แบบเด่นๆละกันของที่นี่เป็นอะไรคะหรือว่าเป็นพวกอาหารใต้หรือว่าขนม
จริงๆอาหารของเราก็คือ
ภูมิใจนำเสนอ
เชฟเป็นผู้มากประสบการณ์จากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดกระบี่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านหนำกินแบบคนกระบี่หรือว่าร้านหอมเคยก็คือจริงๆร้านเนี้ยจะมีเชฟประจำที่มีฝีมือแล้วก็ทำงานกับเรามานาน
โอ
นะครับ
้
ค่อนข้างจะถ่ายทอดเสน่ห์ในการปรุงนะครับออกมาเป็นเมนูต่างๆที่หลากหลายแปลกแล้วก็ ถึงแก่นถึงรสชาติ ความเป็นอาหารใต้
อืม
นอกจากนี้เราก็จะมีพวกอาหารฝรั่งนะครับเพิ่มเติม ให้สำหรับเป็นทางเลือกสำหรับเด็กๆหรือว่านักท่องเที่ยวฝรั่งอะไรแบบนี้ครับด้วยแล้วก็มีขนมแล้วก็เบเกอรี่ครับผม
ครบเลยเนาะครบเลยค่ะ
ใช่ก็เรียกว่าถ้าสมมติว่าใครจะเข้ามาอย่างนี้ลงมาที่กระบี่เนาะอยากกินอาหารใต้ไม่รู้จะไปร้านไหน
ใช่แนะนำร้านนี้ใกล้ตัวเมือง
ใช่
ร้านนี้มา
ด้วยใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวกตรงนี้แบบว่าเวลาท่องเที่ยวอะไรพวกนี้
ใช่
เพราะว่าตัวทำเลของร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับไม่ไกลจากแยกเสือเขี้ยวดาบนะครับเยื้องๆกับปั๊มเชลมหาราชครับผมอยู่ในเส้นหลักเส้นธุรกิจก็คือถนนมหาราชของจังหวัดกระบี่เลยครับ
เดินทางเก่ง ใช่
อ่า
ใช่เพราะว่าพวกผมอะลงจากเครื่องบินถ้าสมมติว่าจากระยะทางเครื่องบินมาที่นี่ก็ไม่ไกลมาก
ครับ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบว่าใครสมมติว่าอยากจะแบบก่อนกลับบ้านหาอาหารใต้กินก่อนกลับก็แวะมาเช็คอินที่
อืม
ใช่
นี่ได้
ใช่เพราะว่าที่นี่อาหารสดมากค่ะทุกคน
ได้
ใช่แล้วก็แบบ
แบบเนื้อปลาแบบสดแล้วก็ความเผ็ดก็แบบใต้ๆกำลังดีอ่ะเผ็ดแบบใช่
เออ
จัดจ้านหน่อย
จัดจ้าน
แต่แสบท้องเหมือนกันนะไม่ได้ธรรมดานะที่นี่เรียกว่า
จัดจ้านแน่นอน
แต่เป็นใต้แท้คือเขาไม่ได้แบบว่าฟิวชั่นจนแบบว่าลืมเสน่ห์ความเป็นอาหารใต้ออกไป
แต่อร่อยใช่แต่ เออ ใช่ ใช่
ใช่
เออน่าสนใจต้องแวะกลับมาอีกรอบแล้วนะต้องกลับมาซ้ำ
ได้ แล้วอย่างแบบเปิดร้านอาหารเองเงี้ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรความยากไหมคะคุณซีว่าแบบเพราะว่าอย่างที่โบเพื่อนโบเนี่ยก็มีคนเปิดร้านอาหารเองเหมือนกันซึ่งโบก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ยากอยู่นะ
ครับ
การจัดการต่าง
ร้านอาหารนี้ มีตัวแปรหลายตัวที่จะต้องควบคุม
อืม
นะครับไม่ว่าเรื่องของคุณภาพอาหารคุณภาพวัตถุดิบ การปรุงรวมไปถึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริการนะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้ามาใช้บริการซ้ำ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยปัญหามันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนของร้านอาหารเพราะว่า
อืม
ร้านอาหารเนี่ย ในส่วนที่ได้กล่าวไปมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆบางทีวัตถุดิบมาไม่ตรงสเปคตามที่เราต้องการ
อืมใช่ใช่
หรือว่าพนักงานปรุงไม่ได้ตามแบบตามสูตรตามมาตรฐานของร้าน
ครับ
เช่นเดียวกันบางทีพนักงานอาจจะบริการไม่ถูกใจลูกค้าอะไรพวกนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข
อื ม
นะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับในแต่ละครั้งแต่ละเรื่องแต่ละปัจจัย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับการเปิดธุรกิจร้านอาหารเพราะว่ามันมีอะไรที่จะต้องควบคุม เยอะอ่าใช่ครับ
เป็นปัญหาแบบในแบบเรื่องแบบ operation เรื่องการ
ใช
ใช่ครับ
บริการการควบคุมมาตรฐานตรงนี้มากกว่า
่
ใช่ใช่ครับ
อืมใช่ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็แก้ปัญหาอะไรยังไงครับ
ใช่ครับเพราะว่าก็ร้านก็เปิดมาสักระยะหนึ่งก็ได้ทำการแก้ไขปัญหานะครับในช่วงแรกของร้านเปิดนี้มันก็จะมีปัญหาเยอะพอสมควรแต่ช่วงนี้ก็คือสามารถแก้ไขได้หมดทุกจุดละ
อ่าความหมายก็เหมือนกับว่าพอเราเจอปัญหาขึ้นเสร็จแล้วเราก็แบบว่าเรียนรู้จากมันเสร็จ
อื ม
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาแก้ไขไปทีละจุด
ต้อง
อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเร็วในทันทีแต่คือด้วยประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเกือบ 10 เดือนมันก็ทำให้ตอนนี้มันมาอยู่ในจุดที่มันโอเคมากๆ
ใช่ครับ
ใช่
แล้ว
ใช่ครับใช่
เห็นด้วยเห็นด้วย
อืม
อืมกันเยอะไหมคะที่นี่หรือส่วนใหญ่เขาก็ยังคงมาทานในร้านกัน
สัดส่วนของ Delivery ประมาณสัก15-20%
นี่ก็เยอะเนาะ
เยอะอยู่ครับสำของยอดขายใช่ครับ
อืมก็พอสมควรนะ อื
เพราะว่าเห็นเข้ามาก็เจอพวก
ม
โอ้ก่อนหน้านี้อะครับช่วง
ไรเดอร์
แพนด้า
ก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้ก็อาจจะเหลือสักประมาณสัก8-10%ของยอดขาย
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา
เริ่มกลับมา
นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วครับกระบี่นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
อืม
ครับผมใช่
จริงแล้วทำไมถึงชื่อว่ากระบี่ไม่มีอาตอนแรกอ่านว่าคาบี้
นั่นเยอะมากแล้วใช่
เป็น
หรือเปล่าหรือว่าไม่น่าจะอ่านว่า
เอออันนี้เออน่าสนใจ
<laughs> จริงๆ
ใช่
นี่ก็อยากรู้
ก็เป็นพ้องเสียงนะครับก็คือจริงๆก็คือกระบี่นั่นแหละกระบี่ที่เป็นภาษาอังกฤษ
กระบี่
KRABI เพียงแต่เพราะว่าให้มันเรียกแบบว่าง่ายขึ้นก็เป็น
อ่า กระ
KABI เพื่อนำเอาไปทำเป็นโลโก้ของร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ที่ถูก
ใช่
อ
ต้องควรจะอ่านเป็นกะบี้
ใช่ครับกระบี่
กระบี่
กะบี้ Festival โอเค
ใช่
เอออ่านผิดนะเนี่ยอ่านกระบี่
กะบี้ อ่านผิดมาตลอดอ่านผิดมาตลอด
กระบี่ Festival
กระบี่
ต้องเป็นกะบี้
ใช่
เพิ่มความแบบว่าเป็น festival จริงๆ
ใช่
ใช่
มีความ
ใช่
ใช่ใช่
สนุกสนานเพิ่มขึ้น
ครับผม
อืม
อืม
สมมติว่าวันนี้อยากจะให้แบบว่าลองแบบว่าบอกว่าจุดเด่นของร้านเราที่ทำให้แบบคนเข้ามา มันมีประมาณไหนบ้างครับ
อือฮึจริงๆร้านเรานี่จุดเด่นก็คืออิ่มครบจบในที่เดียว
โอ้
โอ้โห
สโลแกนเลยทีเดียว
ชัดเจนมาก เพราะว่าเราขายอาหารขายทั้งเครื่องดื่มขายทั้งกาแฟขายทั้งขนมเบเกอรี่แล้วก็ยังมีดนตรีสดนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่มีห้องส่วนตัวสามารถจัดเลี้ยง
อืม
private group กรุ๊ปครอบครัว family ได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่น ของร้าน
เห็นด้วยเพิ่งใช่เพิ่งเห็นนะมีข้างในมีพื้นที่ด้วยเนาะข้างใน
ใช่ครับ
ตั้งสองห้อง
อื
ใช่ใช่
มก็รับจัดเลี้ยงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือสามารถปิดห้องแบบถ้าสมมติจำนวนถึงก็ปิดห้องอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ปกติก็จะมีลูกค้า booking มาทุกวัน
อ่า
โอ้ทุกวัน
เรื่อย
อืม
อิ่มอิ่มครบจบในที่เดียว
ใช
ๆ
่
<laughs> สโลแกนพาดหัวไปเลยอิ่มครบจบในที่เดียว
คำถามสุดท้ายฝากถึงเพื่อนๆที่อยากเริ่มทำธุรกิจค่ะ
สำหรับ กลุ่มวัยรุ่นรุ่นเรานะพูดง่ายๆนะครับก็คือเป็นช่วงวัยกำลังก่อร่างสร้างตัวในการทำธุรกิจไม่ว่าจะทำธุรกิจประเภทไหนนะครับก็สิ่งสำคัญผมคิดว่าต้องใช้ความอดทน
ครับอืม อื
ในการที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย
ม
ในการบรรลุผลสำเร็จเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ความยากก็คือเราเจออุปสรรคปัญหาในแต่ละเรื่องที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ครับ
ทุกวันมันก็มีปัญหามีเรื่องให้เราต้องแก้ ต้องทำต้องแก้ไขต้องปรับปรุงให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างเช่นการทำร้านอาหารเนี่ยครับลูกค้าบอกว่าเอ้ยอันนี้อร่อยบ้างอันนี้ไม่อร่อยอันนี้
ใช่ใช่
ดีไม่ดีอะไรยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เราแต่ละวันเราก็ต้องมาสรุปแล้วก็ เลคเชอร์ให้กับพนักงานเราฟังแล้วก็นำไปแก้ไขนำไปปรับปรุง นะครับ